ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกๆท่าน รับชมการนำเสนอ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางรัตนาภรณ์ ดีล้อม เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พศ 2527 ประวัติด้านการศึกษา ข้าพเจ้า จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จบการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติด้านการรับราชการ ข้าพเจ้า บรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2554 ณ โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล บรรจุรับราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พศ 2565 ณ โรงเรียนศรีประไทยสมัน และปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ ณ โรงเรียนศรีประไทยสมัน ตำบลนาบัว อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ อย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ช่วยดำเนินการวางแผนปฏิบัติงานในสถานศึกษา เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์โครงการ โดยปฏิบัติหน้าที่ทั้ง 4 กลุ่มงานดังนี้ 1. การบริหารงานวิชาการ จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ มีระบบนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานการดำเนินงานที่ชัดเจน การบริหารงานงบประมาณ จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา การบริหารงานบุคคล มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ จัดทำแผนบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล ดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ 4. การบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ จัดทำแผนงานบริหารทั่วไป มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา รางวัลที่ได้รับ 1. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ในการประกวดแข่งขันคลิปวิดีโอทักษะภาษาต่างประเทศที่ 2 รอบชิงชนะเลิศ ปีการศึกษา 2565 การแข่งขันคลิปวิดีโอเล่าข่าวภาษาเขมร ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 1 จากการแข่งขันเล่าข่าว ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาเขมร ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 3. รางวัลชมเชยระดับเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการภาษาเขมร ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ และ 4. รางวัลชมเชย การแข่งขันทักษะการพูดภาษาอาเซียน ภาษาเขมร ในหัวข้อเรื่อง เทศกาลปีใหม่เขมร ระดับมัธยมศึกษา ของภาควิชาภาษาไทย และภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผลความสำเร็จ 1. โรงเรียนได้ผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยมอันดับ 3 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ตามโครงการประเมินสถานศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย ระดับสหวิทยาเขต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 2. โรงเรียนได้ผ่านการประเมินระดับดีมากอันดับ 3 ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ตามโครงการประเมินสถานศึกษา โรงเรียนสวยน่าอยู่ ระดับสหวิทยาเขต จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ 3. โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award ในระดับดีเด่น และ 4. โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ในปีพ.ศ. 2565 ถึงปีพ.ศ. 2569 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อคิดที่ได้รับจากการบริหารงาน 1. ผู้บริหารต้องเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ ศึกษาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นนักพัฒนาองค์กร พัฒนาครู พัฒนาเด็ก 2. ศึกษาบริบท จุดเด่นจุดด้อยของสถานศึกษาและบุคลากร วางแผนการทำงานให้เข้ากับบริบทและความถนัด 3. ใช้คนให้ถูกกับลักษณะของงานและตามความถนัด 4. การวางแผนในการทำงาน ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปตามแผนงานที่วางไว้